ด่วนอุตุประกาศแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย 22 จังหวัดเสี่ยงพายุฤดูร้อน 11 จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่เสี่ยงภัยสีแดง 11 จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง 53 จังหวัดรับฝนวันนี้ 1 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารการประกาศแจ้งเตือนภัย บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ โดยในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝน พายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะครับ 11 จังหวัดพื้นที่สีแดง จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ และร้อยเอ็ด และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยเตือนฝนทั้งหมด 53 จังหวัดนะครับ บริเวณภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละ1แชร์นะครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนแอดมินก็ขอให้ตกกันทั่วหน้านะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่ตกแล้วแอดมินก็ขอให้ตกอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอให้ตกอย่างดีงามนะครับ ไม่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงลมกระโชกแรง ซึ่งในวันนี้นะครับ จากภาพที่โชว์อยู่ที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดฝนตกหนักที่บ้านของแอดมินเองนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ เป็นน้ำท่วมขังรอระบายที่บริเวณโรงงานกระดาษนะครับ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ รวมถึงนะครับน้ำท่วมตามซอยในหมู่บ้าน น้ำท่วมครึ่งล้อรถ 18 ล้อเลยนะครับผม ตั้งแต่เข้าเดือนเมษายนมานะครับ บ้านแอดมินฝนตกทุกวัน จนถึงตอนนี้นะครับ ฝนก็ยังตก บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนแอดมินขอเอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฝนไปตกให้นะครับผม ส่วนสำหรับใครนะครับที่ยังรอรุ้นฝนอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า สภาพอากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศนะครับในวันนี้ประมาณ 17 นาฬิกา บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางทางตอนบนของประเทศไทย ประกอบกับนะครับในช่วงนี้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามันทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ รวมถึงจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศ 17 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนะครับฝน 40% ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ 60% ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับ ฝน 30% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้ฝน 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเน้นจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝน 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับเราจะมาคาดหมายพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังวางแผนนะครับสำหรับการทำเกษตรกรรม เป็นข่าวดีนะครับว่าในช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคม 2564 จะมีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ประกอบกับนะครับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนในขณะที่นะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยตอนบน มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่นะครับ หรือพายุฤดูร้อนนั่นเองสำหรับบริเวณภาคใต้จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ก็ขอให้ประชาชนนะครับระมัดระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในช่วงวันที่ 1-2 พฤษภาคมและ 5-7 พฤษภาคม 2564 ส่วน 3-4 พฤษภาคมจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมไทยตอนบนทำให้ไทยตอนบนมีฝนลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นสำหรับบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางนะครับของประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่นะครับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้นะครับเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน จึงทำให้นะครับบริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับรวมถึงจะมีลมกระโชกแรงฝนตกหนักในบางแห่งส่วนภาคใต้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 1-2 พฤษภาคมและ 5-7 พฤษภาคม ฝน 40-70% ของพื้นที่นะครับรวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วน 3-4 พฤษภาคมฝนจะลดลงเหลือ 10-30% ของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 1-2 พฤษภาคมและ 5-7 พฤษภาคมฝนจะเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งในช่วงวันที่ 5-6 พฤษภาคมส่วน 3-4 พฤษภาคมฝนจะลดลงเหลือ 10-30% ของพื้นที่ ภาคกลาง 1-2 พฤษภาคม และ 5-7 พฤษภาคม จะมีฝนเพิ่มนะครับ 40-60% ของพื้นที่ รวมถึงนะครับจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 3-4 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 10-30% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมใต้ ภาคตะวันออก 1-2 พฤษภาคม และ 5-7 พฤษภาคมฝนเพิ่มนะครับ 40-60% ของพื้นที่ ส่วน 3-4 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 10-30% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ กรุงเทพมหานคร 1-2 พฤษภาคม และ 5-7 พฤษภาคม ฝนจะเพิ่มนะครับ 40-60% ของพื้นที่ ส่วน 3-4 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 10-30% ของพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ecmwfwindy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับตั้งแต่วันนี้ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับ จะเน้นบริเวณท่าลี ภูเรือ เลย เชียงคาน บ้านโนนสว่าง น้ำโสม นนวารี บริเวณนี้นะครับ บ้านเดชอุดม บ้านกระบาก ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม บ้านไผ่ กุดรัง บ้านหัวขัว วาปีปทุม นาเชือก บ้านโกกกุง ร้อยเอ็ด เสรภูมิ ทรายมูล โพชัย โพนทอง บ้านแดง ป่าติ้ว ยโสธร คำเขื่อนแก้ว อำนาจเจริญ บ้านกุดคอการ บ้านแดงนะครับบริเวณนี้ และประเทศลาวนะครับ ที่แขวงปากเซและอัตตปือ ส่วนบริเวณภาคเหนือนะครับ ตั้งแต่ลำปาง วังชิ้น บ้านนาตาโพ สวรรคโลก สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร บ้านโค้งวิไล ลานสัก บ้านไร่ ทองผาภูมิ อุ้มผาง ไซโยก ห้วยกระเจ้านะครับบริเวณนี้ ส่วนภาคใต้นะครับ ขนอม นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาสนะครับบริเวณนี้ ต่อไป 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ กลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นไปที่ลาวตอนบนนะครับ รวมถึงอีสานตอนบนนะครับ ที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬ น้ำโสม เลย ส่วนภาคเหนือนะครับ เน้นที่บริเวณเชียงราย บ้านแม่อายหลวง ชัยปราการ ปาย เชียงดาว เชียงใหม่ ลำปาง งาว 2 บ้านโฮงมะค่า วังชิ้น บ้านนาตาโพ ลี้ สวรรคโลกนะครับ บริเวณนี้ ต่อไปนะครับ เที่ยงคืนคืนของวันที่ 1 ต่อคืนของวันที่ 2 กลุ่มฝนนะครับ ปานกลางถึงหนักจะเน้นท่าขี้เหล็ก รวมถึงบริเวณจังหวัดเชียงรายบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับ 3 นาฬิกาของคืนนี้ คืนวันที่ 1 ต่อคืนของวันที่ 2 กลุ่มฝนนะครับจะเน้นที่บริเวณพรเจริญ บ้านดอนดู วานอนนิวาส ศรีสงคราม นาว่านะครับบริเวณนี้ ต่อไป 6 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ กลุ่มฝนนะครับจะเน้นบริเวณอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ บริเวณนี้ จะเน้นเป็นฝนปานกลางถึงหนักนะครับ รวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย เกาะสอง บ้านแม่หาดนะครับ บริเวณนี้ ต่อไป 10 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนนะครับก็จะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่จะเน้นมีเมฆมากปกคลุมบริเวณประเทศไทย ทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้กันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเทียบเคียงโหมดพายุสายฟ้า ecmwfwindy.com 2 พฤษภาคม 2564 กลุ่มฝนนะครับมีลักษณะของการกระจาย บริเวณประเทศไทยเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ 3 พฤษภาคม 2564 กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ โดยนะครับจะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง 4 พฤษภาคม 2564 ฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างฝนจะน้อย 5 พฤษภาคม 2564 ฝนมีลักษณะของการกระจายตัวนะครับ ทุกภาคเลยนะครับ แต่บริเวณพื้นที่สีแดง กลุ่มเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ จะเน้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกอีสานตอนล่างนะครับ รวมถึงนะครับตั้งแต่มุกดาหาร นิคมคำสร้อย บ้านทรง ดอนตาล บ้านกุดคอการ บ้านนาเวียง บ้านกุดกลอย อำนาจเจริญ ศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหารนะครับ บริเวณนี้ และเวลา 21 นาฬิกานะครับ รวมถึงปากเซของประเทศลาว พิบูลมังสาหาร ศรีเมืองใหม่ 6 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 7 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคอีสานฝนจะน้อย 8 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ บริเวณภาคอีสานทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคเหนือตอนบน จะมีนะครับฝนปานกลางถึงหนัก 9 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายตัวทั่วประเทศ 10 พฤษภาคม 2564 ฝนมีลักษณะของการกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ และนะครับเหมือนจะมีบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำก่อกำเนิดขึ้นนะครับที่บริเวณมหาสมุทรอินเดีย ฝั่งบริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ที่เคลื่อนเข้ามาเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมา เราจะต้องมารุ้นกันต่อนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนจะสามารถพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหรือไม่นะครับ รอติดตามชมกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ